สวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี เจ็ด ที่นั่ง ไว้ใช้เป็นรถครอบครัว หรือจะลุยๆแนวแคมปิ้งก็เข้าท่านะครับ กับคันนี้เลยเป็น Isuzu มิว เซเว่น ปี สองพันห้า นะครับ เป็นรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel แท้ ๆ เลยครับ บอกก่อนเลยว่า คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ เจ้าของเป็นผู้สูงอายุแล้ว สายตาไม่ค่อยดี ไม่ค่อยได้ขับ เน้นจอดเป็นส่วนใหญ่ครับ สภาพนี่เรียกได้ว่ากริบกริบเลยครับ มาดูกันที่ตัวรถนะครับ รถสีเทาเดิมๆ สวยๆ เลยครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยครับผม สภาพยังสวยอยู่เลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้ Isuzu ครับ ยังเงาวับ โคมไฟหน้าเป็นโคมแบบ multi-reflector ครับ สภาพไฟหน้ายังใส ๆ ไม่หมองครับผม กันชนหน้าดูแข็งแรง มีไฟตัดหมอกให้ครบ ๆ เลยครับ สำหรับคนที่ชอบรถหน้าตาแบบอึดๆ ทนๆ คันนี้คือตอบโจทย์เลยครับ มาที่ด้านข้างนะครับ คันนี้ทรงยังดูดีมากครับ เป็นรถอเนกประสงค์ที่ตัวใหญ่กำลังดี กระจกมองข้างเป็นแบบสีเดียวกันกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคม เพิ่มความปลอดภัยขณะเลี้ยวหรือเปลี่ยนเลนครับ มีบันไดข้างให้พร้อมใช้งานเลยครับทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ ตัวรถมีคิ้วกันสาดติดตั้งมาให้ด้วยครับ ฟิล์มกรองแสงรอบคันมีติดมาให้ครับ ในส่วนสีรถโดยรวมนี่ต้องบอกว่าสภาพดีเลยนะครับ เงาเงาๆเลยครับผม มือจับประตูเป็นโครเมียมครับ ในส่วนของล้อได้เป็นล้ออัลลอยเดิมติดรถครับ ยางยังสภาพดีครับ ยังใช้งานได้อีกนานครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฟท้ายเป็นทรงแนวตั้งสวยงามครับ โลโก้ Isuzu และ มิว เซเว่น ยังติดอยู่ครบครับ มีกระจกมองมุมอับติดตั้งมาให้ด้วยครับ สภาพท้ายรถก็ยังดูดีสวยงามลงตัวครับ กับประตูบานหลังขนาดใหญ่ครับ มาดูที่หัวใจของรถคันนี้กันบ้างครับ เปิดฝากระโปรงมาจะเห็นว่าห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีคราบเยิ้ม สภาพเครื่องยังดีมากๆครับผม เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ ของ Isuzu ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึด ความทนทาน และเรื่องความประหยัดน้ำมันครับ คันนี้บอกเลยว่าเครื่องดีพร้อมใช้งานเลยครับ เข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับ คันนี้ภายในกว้างขวางนั่งสบายเลยครับ เป็นรถแบบอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งครับ เบาะหนังสีครีมครับ สภาพเบาะยังดูดีเลยนะครับ ทั้งเบาะผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เบาะแถว สอง และแถว สาม ก็สภาพสวยครับ นั่งได้แบบสะดวกสบาย เดินทางไกลได้สบายมากครับ มีแอร์ตรงเพดานให้พร้อม รับรองเย็นทั้งคันครับ ภายในโทนสีเทาสวยงามครับ ดูปลอดโปร่งโล่งสบาย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้าน สภาพยังดูดีครับ คอนโซลหน้าสะอาดสะอ้านครับผม คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ขับสบายมากๆครับ ในส่วนของระบบเกียร์ โฟร์ wheel คันนี้จะเป็นแบบปุ่มกดครับ ใช้งานง่าย ระบบแอร์เป็นแบบสวิตช์มือหมุนครับ ใช้งานง่าย และที่สำคัญแอร์เย็นเจี๊ยบครับ วิทยุมีติดตั้งมาให้ครับ สามารถเล่นแผ่น ซี ดี ฟัง เอ็ม พี สาม ได้ปกติครับ ภายในกว้างขวางนั่งได้ทั้งครอบครัวเลยครับ โดยรวมแล้วนะครับ Isuzu มิว เซเว่น คันนี้เป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีมากๆ สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องดีช่วงล่างแน่น ภายในสะอาดกว้างขวาง ใครที่กำลังหา Isuzu มิว เซเว่น สี่คูณสี่ สภาพดีๆ ไปใช้งาน หรือมองหารถครอบครัวคันใหญ่ๆ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมสำหรับราคาคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดูรถได้ที่พระรามสอง กรุงเทพมหานคร หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง พี ดี Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ